ลาออกไปทำไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ กิฟจากช่อง Gifky Channel นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาแชร์นะคะ เทคนิคการสอบ TOEIC นะคะ การเตรียมตัวสอบ TOEIC นะคะ ซึ่งกิฟเนี่ยจะเตรียมตัวเป็นเวลา 14 วันก่อนที่จะไปสอบนะคะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะ คอร์สครูดิวค่ะ แล้วก็สนใจนะคะ สั่งซื้อคอร์สครูดิวมา แล้วก็เราจะมารีวิวให้ด้วยนะคะ ว่ามันเป็นยังไง คอร์สนี้นะคะก็คือคอร์สติว TOEIC 750 คะแนนนะคะ แต่กิฟคิดว่ากิฟคงทำไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวติวสอบไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ยังมีนี่ค่ะ TOEIC ของครูหวานค่ะนี่ก็คือซื้อไว้ตั้งแต่แบบ 3-4 ปีที่แล้วแล้วนะ นี่นะคะ ก็จะมารีวิวไปพร้อมกัน เดี๋ยว วันนี้ค่ะมาทำการแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ก็คือลักษณะกล่อง อันนี้ก็คือสามารถเข้าไปสั่งใน TikTok ของกิฟได้นะคะ ก็คือ กิฟซี่รีวิวตรงที่เป็นคอร์สดิวติว TOEIC นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยค่ะ ใช้เวลาในการส่งเนี่ยแบบว่ารวดเร็วมากเลยนะคะ สั่งไปประมาณ 1-2 วันก็ได้ของแล้ว แพ็กเกจกล่องดีมาก นี่ค่ะเขาแพ็คมาให้แบบนี้เลย นี่ค่ะแพ็คมาให้แบบนี้เลยนะคะ เซตนี้คือ 1,700 บาทหรือ 1,800 บาทนะคะ รวมคอร์สติว TOEIC ไปด้วยนะคะอันนี้ รวมคอร์สติว TOEIC ไปด้วย แล้วก็ได้หนังสือมาอีกนะคะ 3 เล่มนะคะ แต่ว่าถ้าไปซื้อใน Shopee เนี่ยจะอยู่ที่ 2,500 บาทถึง 2,700 บาทนะคะ พร้อมหนังสืออีก 3 เล่มนะคะ นี่ก็คือใช้โปร 11 11 แพ็คมาดีมากแม่ แพ็คมาดีเวอร์ โอ้นี่ค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นเก็งโจทย์สอบ TOEIC นะคะ ข้างในก็จะมีโจทย์ให้แล้วก็พร้อมเฉลยเป็น QR code แล้วก็อันที่2ค่ะ trick grammar นะคะ เดี๋ยวกิฟจะมารีวิวทีละเล่มเลยนะว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าวันนี้เอามาแบบโดยรวมไปก่อนนะคะ ประมาณนี้ ข้างในก็คือจะมีต่างๆ มีที่กั้นหนังสือด้วยนะ เดี๋ยวกิฟจะมารีวิวให้ทุกคนดู แล้วก็อันที่ 3 ค่ะ ครูดิว English ตะลุยโจทย์ TOEIC นะคะ นี่ก็คือข้างในอ่ะจะเป็นโจทย์ TOEIC หมดเลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมีคอร์สมาให้ในราคา 1,400 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อใน TikTok เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 บาท 1,300 บาทนะคะ แล้วก็นี่ค่ะที่แถมมาค่ะ เก็งศัพท์ 500 คำของครูดิวค่ะ นี่คือได้มาเยอะเยอะมาก และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีนี่ค่ะแฮกโจทย์ TOEIC นะคะของ listening กับของ reading ด้วย อันนี้ก็คืออัปเดตใหม่ล่าสุดของ 2022 เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเนี่ย ถ้าเราไปซื้อใน Shopee ทั้งหมดทั้งเซ็ตเนี่ย ประมาณอยู่ที่ 2,700 บาทนะคะ แต่ว่าเนี่ยกิฟซื้อมาได้ราคา 1,700 บาทนะคะ พร้อมคอร์สถ้าใครสนใจเนี่ย ก็ไปดูใน TikTok กิฟได้เลยไปหากดของ reading ด้วย อันนี้ก็คืออัปเดตใหม่ล่าสุดของ 2022 เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเนี่ย ถ้าเราไปซื้อใน Shopee ทั้งหมดทั้งเซ็ตเนี่ย ประมาณอยู่ที่ 2,700 บาทนะคะ แต่ว่าเนี่ยกิฟซื้อมาได้ราคา 1,700 บาทนะคะ พร้อมคอร์สถ้าใครสนใจเนี่ย ก็ไปดูใน TikTok กิฟได้เลย ไปหากดซื้อมาได้เลยนะ นี่ เขาก็จะมีคำศัพท์นะคะ มีอะไรต่างๆ มีเทคนิคในการทำ มี QR code เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมารีวิวแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากไปดูก็ไปดูเพิ่มเติมในที่ TikTok ได้ แต่วันนี้นะคะ EP กิฟลาออกไปทำไรอะ EP นี้นะคะ ก็มารีวิวการเตรียมตัวสอบ TOEIC นะคะ ว่าเตรียมตัวอะไรบ้าง โอเคค่ะงั้นก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Gifky Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย